สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่ม stream คนดูไลฟ์สดนะโดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะ จากนั้นให้เลือกลิงก์แรกไปเลยนะคะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้เนาะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่มีสมาชิกนะคะ ก็ให้สมัครสมาชิกกันก่อนเนาะมาที่สมัครใช้งานนะคะ ขั้นตอนก็ง่ายมากๆเลย ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่ make ขึ้นมาเองได้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดคนดูของไลฟ์สดเนาะ ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เลือกกลุ่มหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะคะ เลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะ จากนั้นนะคะให้ทุกคนนะคะกลับไป Copy Link นะคะ หน้า stream ไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มยอดนะคะ เอาอันนี้ก็ได้นะคะ ยอดสูงๆทั้งนั้นเลยเนาะ Copy Link ได้เลยนะคะ นำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการได้เลยนะคะ เอาเพิ่มไปแค่100เดียวก็พอนะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ 1 นาทีนะ ค่าใช้จ่ายแค่9 บาทเอง จากนั้นให้กดส่งนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะ ก็จะขึ้น เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ สำหรับท่านใดนะคะ อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมก็ทำตามขั้นตอนเมื่อกี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูที่การเติมเงินเนาะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องแรกคือสแกน QR code นะคะ แล้วก็ wallet ทุกธนาคารเลย เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาท สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม 5% นะ สามารถที่ใส่จำนวนเงินได้เลยนะคะ แล้วกดจ่ายนะคะ มันก็จะขึ้นเป็น QR code มาแบบนี้นะคะ คนที่ใช้ True Money Wallet นะ ก็สามารถที่จะสแกนจ่ายได้เหมือนกันนะคะ อีกหนึ่งช่องทางนั่นคือซองอั่งเปา Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทนะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทรับ ขึ้นไปรับโบนัส 2% นะคะ เข้าไปที่แอป True Money Wallet นะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้นะคะ เมื่อทำครบหมดแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ Copy Link นะคะ ที่ได้มาที่หน้าตัวช่วยเหลือตรงนี้เนาะ นี่ แล้วก็มาเลือกตรงหัวเรื่องว่าการชำระเงินนะคะ ผ่าน True Money Wallet หรืออั่งเปาก็ได้นะคะ แล้วก็ให้นำลิงก์นะคะ มาใส่ไว้ตรงช่องนี้นะ แล้วกดส่งตัวได้เลยนะคะ จะมีแอดมินตอบกลับตลอดนะคะ 20 ถึง 15 นาทีนะ เมื่อข้อความตอบกลับมาค่ะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้เลยเนาะ ต่อมาที่บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์ก็จะมีให้เลือกไม่มากเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ นี่เลย มีการรวบรวมบริการให้ด้วยของ Facebook กับของ TikTok นะคะ แล้วก็มีเวลาบอกให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองมาเช็คกันได้เลยนะคะ ตรงประวัติการสั่งซื้อก็จะมีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายนะ เริ่มนับปริมาณยอดคงเหลือแล้วก็บริการสถานะออเดอร์นะคะมันก็จะขึ้นมาให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ ต่อมาช่องทางสุดท้ายการแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลยเพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้เนาะและส่งให้เพื่อนเรานะคะ หากเพื่อน มีการลงทะเบียนมีการเติมเงินเข้ามาใช้งานแล้วนะคุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นทีนะคะ 5% เลย และนี่ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm นะคะลองเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะ ตอนนี้นะคะยอด stream คนดูไลฟ์สดของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จาก 200 กว่าๆนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 347 แล้วนะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์เข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะผู้ผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ